มาดูหัวลากกันบ้างนะครับ DECA 360ครับ โอ้ฝุ่นไหม สุดยอด เจ้าคือเอามาน้ำหลายแท้ฝุ่นไหม ถอยมาแล้ว อีซูซุเดก้าครับ อีซูซุเดก้า360ครับบรรทุกลูกลัง บรรทุกตามน้ำหนักนะครับที่กฎหมายกำหนดเนาะ ขุดด้วย SK 200เหมือนเดิมครับ360ครับ หน้าตาก็ยังเขาโครงเดิม อย่างที่บอกครับ Isuzu ถ้าเอาลาก ขึ้นเขานี่ลำบากนะครับ ตัวเนี้ยผมจะบอกเลย ขึ้นเขา ลากสัก 40-50 ตันเนี่ยรู้เรื่องครับ สู้วิกเตอร์ไม่ได้นะครับ วิกเตอร์ เครื่องก็แรงกว่าน้อยนึง ถ้าจะว่ากันตามน้ำหนักแต่ว่าเฟืองวิกเตอร์เนี่ยมันจะเฟืองช้านะครับ ตัวนี้เฟืองน่าจะเร็วกว่านะเท่าที่ผม สัมผัสมา เฟืองเร็วแล้วทีนี้มันขึ้นไม่ไหวนะครับมันไม่เหมือนวิกเตอร์ หัวลากอีกคันครับ ใส่ได้เยอะนะครับใส่ได้เยอะกว่าดัมปกติ แต่ว่าก็ใส่ตามกฎหมายนะครับ เดี๋ยวนี้ตาช่าง เข้ม บอกเลยว่าเข้ม นั่นครับอีกคันหนึ่ง คันนู้นที่อยู่ไกลๆนู่น ขุดด้วย SK 200นะครับรุ่น 10นะครับ เหมือนกันนะครับกับรุ่น 8 โดยภาพรวมแต่ว่ารูปโฉมภายนอก ไม่เหมือนนะครับ ตัวนั้นน่าจะระบายอากาศดีกว่าตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีที่ดูดน้ำมันออโต้นะครับ โอ้ ถอยขึ้นดินทราย สั่นงึกๆเลยว่ะ ดูหัวลากครับ วิ่งระยะทางนี่พอสมควรนะครับ ไกล ไปกลับเที่ยวหนึ่งอยู่มัน เกือบ30 นาทีครับ ยางเรเดียนนะครับ <laughs> ยางเรเดียน วิ่งทางเรียบนี่ วิ่งดีนะครับเรเดียนแต่ว่า ทางทรหดนี่ก็คงไม่สู้ ยางบั้งนะครับ เพราะว่าดอกมันจะลู่เห็นไหมครับ คือเรเดียนเนี่ยดอกมันจะลู่มา แบบนี้เลย ส่วนยางบั้งนี่ลายมันจะขวางนะครับ เอา ใส่กันเยอะๆ เดี๋ยวก็ออกแล้วครับคันนี้ คันนี้ล้อมันเยอะกว่านะครับ มันก็เลยต้อง บรรทุกได้มากกว่า เป็นหัวลากครับคันนี้ หัวเด้งดีมากครับนี่น่าจะนิ่ม พอสมควรครับ เครื่องเงียบ บรรทุกสบายๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็น รถเดียวครับ ลากพ่วงได้ แต่ว่าไม่ได้เอาพ่วงมา วิ่งเดียวๆง่ายแล้ว วิ่งสองตอนมันลำบากครับ ไหนจะ เทไหนจะอะไรอีก เรื่องกฎหมายอีกโอ้ยตาย เรามาดูครับ ย้อนแสง เดี๋ยวพาเข้าห่มกัน อันนี้ <laughs> โชคชน ยางมะตอยก็บรรทุกมาแล้วครับนี่อันนี้นี่ แหนบของ10ล้อเนี่ยลักษณะมันจะ ไม่เหมือน6ล้อนะครับก็คือแหนบของ10ล้อมันจะเป็น เหมือนของ6ล้อคว่ำลงนะครับ ผมจะบอกให้ฟัง แหนบ10ล้อ มันก็จะเหมือนแหนบ6ล้อที่ เอาด้านบนลงด้านล่างนั่นแหละครับ อันนี้ออกมาแล้ว ทีนี้พอเอา6ล้อเนี่ยไปทำเป็น ไอ้10ล้อนะครับเขาก็เลยเรียกว่า10ล้อแท่นเตี้ย เพราะว่าลักษณะ แหนบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันกับ10ล้อของแท้ ไปเลยครับสองหนุ่มสองมุมสู้รถเดี่ยวไม่ได้ครับหัวลาก ปลอดภัยไว้ก่อน เป็นคาราวานเลยนะครับ ไปละ ทางไม่ชันทางไม่หนืดมันก็เลยไม่มัน วันที่ฝนตกน่าจะมันอยู่ครับแต่ว่าผมไม่ได้มา ผมขี้เกียจ